ใหญ่บ้างนะผม เจ็ดพันห้าร้อย แต้มว่ามันจะบล็อกหรือเปล่าพร้อมแล้วจัดเลยครับผมนะมาฮะจัดมาครับผมนะมาดูว่าแพ็คของเราท่านผู้ชมนะจะลั่นหรือเปล่ารอบนี้เห็นธงชาติมาสเปนมีลุ้นนะแบบนี้ ซี บี และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูกเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋าไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมนะก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแก๊ปสแกนเช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมก็ห่างหายค่อนข้างนานนะในส่วนของกิจกรรม Glorious ผมที่ผมไม่ได้มีอัปเดตนะผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้จะมากลับมาแล้วนะเดี๋ยววันนี้มาว่าในเรื่องของนักเตะที่จะมีเข้ามาใหม่ part เรอัลมาดริดว่าจะเป็นใครที่จะเป็นกล่องสุ่มมาเหมือนกับเฟอร์โนตอเรสท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเจาะลึกกันในคลิปเดียวเลยนะรวมถึงกิจกรรมต่างๆก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเดิมนะครับผมนะฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเคก่อนอื่นวันนี้นะผมนะวันที่ ยี่สิบสี่ ก็รับไปเลยส่วนของรางวัล login ประจำวันเช่นเคยนะผมนะบอกเลยว่ารับทุกวันดีทุกวันฮะก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะผมนะก็วันพฤหัสนี้ก็น่าจะมีการอัปเดตเข้ามาท่านผู้ชมนะในส่วนของกิจกรรมอ่าเป็น Glorious ผมนะภาคอ่าเป็น part ที่สองนั่นเองครับผม part ของเรอัลมาดริดแล้วก็แน่นอนวันที่ ยี่สิบแปดผมนะ Back to อ่า Friday ก็คือจะกลับมาแล้วในส่วนของพวกสุ่มแพ็คต่างๆอะไรเงี้ยก็น่าจะมีการลดราคากันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะรวมถึงพวกอ่ากิจกรรมเป็นอ่า ตอบคำถามให้เราเล่นด้วยในส่วนของ Black Friday ตรงนี้น่าจะมีแพ็คมาน่าสนใจมากๆในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราดูติดตามท่านผู้ชมนะก็ฝากไปด้วยแล้วกันในส่วนของ Black Friday ตรงนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของอ่าตอเรสกันก่อนเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะในส่วนของตอเรสเนี่ยกล่องยุครุ่งเรืองเนี่ยนี่ท่านผู้ชมนะในส่วนของ part ลิเวอร์พูลนะจะมียุครุ่งเรืองก็คือจะมีทางด้านของสตีเวนเจอร์ราร์ดนะก็คือรับได้ก็ต่อเมื่อเราทำกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้นะเห็นปะก็คือมีนักเตะทั้งหมดสามตัวมีชาบี้อลอนโซ่หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งตัวผมนะจะมีกาลาเกอร์หนึ่งตัวแล้วก็สตีเวนจีหนึ่งตัวก็จะรับในส่วนของ ซี เอ็ม เจอร์ราร์ดหนึ่งร้อยสิบห้าที่เป็นตัวลายเซ็นได้ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเราอาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ตัวที่เราสนใจก็คือด้านของอาเฟอร์โนตอเรสและผมที่เป็นตัวนี้ฮะจะอยู่กับเราอีกแค่สามวันนั่นแปลว่ามันจะมีการรีเกิดขึ้นถ้าเกิดว่า part แล้วมันเข้ามานะตรงนี้ก็คือรีแน่นอนนะครับผมนะใครยังไม่สุ่มก็สามารถมาสุ่มได้บางคนเปิดได้ฟรีเปิดได้ไม่การันตีอะไรแบบนี้ก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับผมนะใครได้ที่แต้มเท่าไหร่นะส่วนผมเนี่ยไม่มีเงินนะฮะ ไม่ได้สุ่มแน่นอนนะผมนะโอเคก็ว่าประมาณนี้แล้วกันในส่วนของฟูโนตาเรสหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่ามันโหดขนาดไหนนะขวาห้าซ้ายห้านะผมนะแต่วันนี้ แน่นอนนะนักเตะที่เราจะมาพูดถึงก็คือนั่นของ โรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับผมนะ อาร์ ไนน์ เนี่ยเห็นมีดู spoil มานะท่านผู้ชมนะเขาบอกว่าจะไม่มาเป็นสุ่มเหมือนตอเรสนะฮะ มีโอกาสที่จะมาเป็นแต้มจิ๊กซอว์นะท่านผู้ชมนะส่วนจิ๊กซอว์จะมาเท่าไหร่เนี่ยยังไม่รู้ครับผมนะแต่ว่าเขาบอกว่า confirm ว่าเป็นกล่องยุครุ่งเรืองแบบนี้เนี่ย โรนัลโด อาร์ ไนน์ ไม่มาแน่นอนครับผมนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามาเนี่ยมันก็จะซ้ำกับตอเรสไงอาจจะขายไม่ออกนะผมนะท่านผู้ชมนะซึ่งเขาว่าน่าถ้ามาจริงๆเนี่ยน่าจะมาเป็นซีดานนะผมนะในส่วนของตรงนี้ที่เห็นหลักๆนะสามตัวนะที่มี spoil หลุดออกมาจาก เอฟ ซี Forum สามตัวที่ผมขึ้นให้ตรงนี้นะผมนะที่เห็นหลักๆนะก็จะมีนั้นของเป็นลาอูเป็น เอส ที หนึ่งร้อยสิบห้าผมนะมี อาร์ ไนน์ หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะมาในกล่องเป็นสุ่มแบบเปิดประมาณ สองหมื่นสี่พัน เอฟ ซี Point นะถึงจะได้นะผมการันตีนะในส่วนของอ่าตอเรสนะซีดานก็เช่นกันนะผมนะก็น่าจะมาเหมือนกันในส่วนของตรงนี้นะมาในกล่องนะฮะส่วนตัวอื่นนะมีใครบ้างผมนะ อาร์ ไนน์ เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะว่าจะมาเป็นแบบเจอหลาดหรือเปล่าอาจจะต้องแบบเก็บสะสมนักเตะประมาณ สามสี่ คนอะไรเงี้ยถึงจะได้เดี๋ยวต้องรอดูท่านผู้ชมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสผมเป็น แอล บี หนึ่งร้อยสิบห้านะที่จะมีอัปเดตเข้ามามีเฟอร์โดฮิโร่เป็น ซี บี หนึ่งร้อยสิบห้านี่เป็นคาดการณ์ท่านผู้ชมนะ อาร์ ไนน์ ธรรมดาลุยฟิโก้ครับผมนะคาซิยัส เดวิดเบคแฮมครับผมนะจะมาอีกแล้วเหรอตัวนี้เพิ่งมาไปนะเดวิดเบคแฮมนะมีโอเว่นนะหนึ่งร้อยสิบสี่นะมีโค้ชมาเกเลเล่ครับผมนะหนึ่งร้อยสิบสี่ ซี เอ็ม แล้วก็นั่นของอ่า แม็กบานามานะที่เราคุ้นคุ้นกูตีผมนะคัมเบียโซมิสจูเนียแล้วก็บาเบเด้คาฟาคาวครับผมนะหลักๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ part เรอัลมาดริดท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราต้องรอดูแหละว่าถ้ามาจริงๆเนี่ยจะออกมาทรงไหนนะครับผมนะฝากไว้ด้วยแล้วกันต่อไปตรงนี้ผมนะก็จะเป็นในส่วนของอ่าเป็นรายชื่อนักเตะนะผมนะที่จะมีเข้ามาเป็นทีมแล้วก็จะมีในส่วนของตำแหน่งด้วยนะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นนะเขาเห็นเลยว่าเจอร์ราร์ดจะมาเป็น ซี เอ็ม นะมีตอเรส เอส ที ครับผมนะชาบี้อลอนโซอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ spoil อันนึงก็คือทางด้านของอ่าเรอัลมาดริดนะก็จะอูเป็น เอส ที นะโรนโดอาร์นา เอส ที หลุยฟิโก้ผม อาร์ ดับเบิลยู นะฮะแม็กบานามาเป็น อาร์ ดับเบิลยู นะคาซิยานะผมนะมา จี เค ครับผมนะไมเคิลโอเว่น เอส ที ครับผมนะโนฮิโร่ ซี บี แล้วก็คัมเบียโซ ซี ดี เอ็ม มาเกเรเล่ ซี ดี เอ็ม แล้วก็กูตีนะเอออันนี้ก็หลุดมาค่อนข้างน่าสนใจในส่วนของตรงนี้นะผมนะส่วนบาเยิร์นมิวนิกจะมีใครบ้างบาเยิร์นเนี่ยที่เราเห็นหลักๆมีโอลิเวอร์คานนะผมนะแน่นอนนะตัวล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะในส่วนของโอลิเวอร์คานตรงนี้นะฮะก็ถึงเวลาที่เขาน่าจะอัปเดตแล้วนะจะจะเป็นหนึ่งร้อยสิบห้านะเป็น จี เค นะมีโรท่ามาถึงอูด ซี ดี เอ็ม ฮะฟองดิเบอรี่ แอล ดับเบิลยู ครับผมนะแล้วก็เป็น แอล บี ครับผมนะทางด้านของอาซาราซูครับผมนะ แอล บี ตัวนี้แล้วก็มีลูซิโอนะน่าจะกลับมาแล้วก็เซโรเบโตอันเนี้ยผม ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าเพราะว่าตัวล่าสุดเนี่ยเหมือนก็เหมือนจะมาแล้วป่ะในส่วนของเซโรเบโตตัวนี้นะที่เป็นตัว แอล เอ็ม นะเหมือนผมเห็นในกิจกรรม Libertadores นะถ้ามาอีกก็ ไม่ค่อนข้างแปลกใจอยู่นะเดี๋ยวต้องรอดูผมว่าจะมาหรือเปล่านะเซโรเบโตนะผมนะแล้วก็ตัวฝั่งของยูเว่บ้างนะทั้งหมดก็สี่ทีมนะยูเว่ทีมสุดท้ายนะที่จะอัปเดตมามี เราเห็นหลักๆเลยก็คือด้านของพาเวลเน็ตเวดนะเป็น แอล เอ็ม นะตรงนี้ผมนะมีเดลเปโร ซี เอ็ม นะมีคานาวาโร ซี บี ตูราม อาร์ บี แล้วก็วีอารีเอทีครับผมนะแล้วก็บุฟฟอนนะ จี เค ซัมบัตต้า อาร์ บี น่าจะกลับมานะตัวนี้ผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นนานนะส่วนของซัมบัตต้าล่าสุดเนี่ยผมใช้เป็นร่างที่เป็นร้อยสิบอะที่เป็นอ่าร่างที่แจกแต้มดีออกไปแลกอะผมว่าใช้ได้เลยนะโอเคเลยผมสามารถเรียนเช้งด้วย work rate ดีซ้ายห้าขวาห้านะซัมบัตต้าแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นบาซากี้ฮะบาซากี้ก็เหมือนกันเช่นเคยนะก็จะเป็นตัวที่อยู่ในอ่าแต้มลีกเหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าถ้ามาจริงๆเนี่ยมันจะโหดมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับซัมบอต้ากับทางด้านของอ่าบาซากี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันหลักๆนะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้วันอังคารน่าจะมีโดด spoil เพิ่มเติมมาในส่วนของอ่ากิจกรรมต่างๆที่จะอัปเดตเข้ามาวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของศูนย์ฟุตบอลบ้างนะที่ว่าผมไม่ได้อัปเดตไปค่อนข้างนานนะศูนย์ฟุตบอลเนี่ยเหมือนจะมีแจกมาครับผมในส่วนของอ่าเป็นเดคเคนไลท์นะเป็น ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเอามาเล่นได้หรือว่าจะเอามาเป็นอารมณ์อะไหล่ในส่วนของผู้เล่นใหม่ครับผมนะส่วน ที โอ ที ดับเบิลยู เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผู้ชมนะมันไม่มีอัปเดตมาเลยครับตรงนี้ครับผมนะแกลเลอรี่ตรงนี้เนี่ยเหมือนมันจะเขียนเลยว่าเป็นแกลเลอรี่สำหรับ ที โอ ที วาย นะครับผมนะยังไม่ได้มีเห็น ที โอ ที ดับเบิลยู แต่ว่า ที วาย เหมือนจะมีเข้ามาในส่วนของศูนย์ฟุตบอลเดี๋ยวต้องรอดูติดตามว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันเหมือนจะออกไปแล้วหรือเปล่าในส่วนของ ที โอ ที ดับเบิลยู นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังสามารถสุ่มได้อยู่นะโอเคส่วน พี โอ ที เอ็ม นะผมนะก็ยังอยู่เซตเดิมนะมี เอ็มบัมโบครับผมนะเอ็มปัปเป้ครับผมนะบุญกาดครับผมนะแล้วก็ทั้งด้านของอ่าทัมโบเคซ่าผมนะ แล้วก็กินบูธนะฮะแค่นั้นเลยท่านผู้ชมตรงนี้ฮะนักเตะเนี่ยก็ในส่วนของเอ็มบัปเป้อีกยี่สิบสี่วันนะผมนะเอ็มเบโบก็ยี่สิบสี่วันนะ นี่ฮะยี่สิบสี่วันหมดเลยนะทุกคนนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะไม่มีอัปเดตตรงไหนเพิ่มเติมนะผมโอเคท่านผู้ชมนะก่อนจากกันไปตามธรรมเนียมของเราเดี๋ยวขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะวันนี้เดี๋ยวจะขอลั่นในส่วนของแพ็ค ที่เป็นหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะตรงนี้เดี๋ยวมาดูว่า rate จะเป็นยังไงปกติผมเปิด สามพัน มันไม่ค่อย work นะเดี๋ยวต้องลั่นตัวใหญ่บ้างนะผม เจ็ดพันห้าร้อย แต้มว่ามันจะ work หรือเปล่าพร้อมแล้วจัดเลยครับผมนะ มาฮะเป้าหมายของเราครับผมนะก็คือท่านของ ซีเว่น จี นะมาดูว่าแพ็ควันนี้จะเป็นยังไงหนึ่ง สอง สามจัดมาครับผมนะมาดูว่าแพ็คของเราท่านผู้ชมนะจะลั่นหรือเปล่ารอบนี้เห็นธงชาติมาสเปนมีลุ้นนะแบบนี้ ซี บี ท่านผู้ชมโอ้โห ทีมอะ ดูฮะโอ้ร้อยสิบเอ็ดนะผมลาวัวบิโอครับผม ซี บี ฮะถือว่าใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ ถือว่าได้อยู่นะไปเลขแต้มได้ผมร้อยสิบเอ็ดนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะสุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเดิมนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ